สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีปัญหามามาแก้อีกแล้วครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันมีมานานแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดจะมาทำอะไรตอนนี้ฮะ ก็ปัญหาของผม ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า ว่าก่อนหน้านี้ผมซื้อเจ้าพวงมาลัย Logitech รุ่น จี ยี่สิบเจ็ด ครับผม เพราะว่าผมจะเอามาเล่นกับ จี ที ครับ เกม Turismo ครับผม ตอนนั้นมันมีเครื่อง พี สาม ครับผม ผมซื้อเครื่อง พี สาม มา แล้วก็ซื้อหลังจากนั้นก็ซื้อตัวจอยเนี่ย จอยพวงมาลัยมา พอเล่นไปสักพัก ไอ้เจ้าเครื่อง พี สาม ตัวเนี้ยฮะ เป็นเครื่องที่เกิดไฟเหลืองง่ายครับ แจ็คพอตมันก็เลยลงมาที่ผมครับ มันก็เลยเกิดไฟเหลืองหลังจากนั้น พี สาม ผมก็ไม่ได้เล่นเลยครับ แล้วก็พาให้ตัวตัวจอยพวงมาลัยนี้ผมก็ไม่ได้เล่นตามไปด้วย ก็ผ่านเวลามาประมาณสิบปีได้ครับผม แล้วผมก็ซื้อเครื่อง พี สี่ มา พี สี่ แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ support ตัว Logitech จี ยี่สิบเจ็ด ครับผม มัน support ตัว ยี่สิบเก้า ขึ้นไปครับ มันก็เลยทำให้อุปกรณ์ตัวเนี้ยไม่ได้เล่นมานานมาก แล้วก็สุดท้ายแล้ว ผมก็ต้องดองไว้ไม่ได้ทำอะไร จะคิดจะขายแต่ขายก็ราคามันก็มันไม่ได้ไม่ได้ตามที่ผมต้องการครับผม แล้วก็จะไปซื้อตัวใหม่มา ซึ่งตัวใหม่ก็ราคาราคาไม่ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน ขึ้นครับผม ของพวกทัชทัชเมเจอร์อะไรพวกเนี้ยครับผม แล้วก็รุ่นอื่นๆครับ ราคาก็ไม่ถูกๆครับผม ผมก็เลยเก็บตัวนี้ดองไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ สุดท้ายแล้วผมมองว่ามันน่าจะมีทางที่จะทำให้ตัวเนี้ยมันไปสามารถเล่นกับเครื่อง พี ห้า ได้ ผมก็หาอุปกรณ์หาข้อมูลครับผม ผมก็เลยไปเจอตัวนี้มาครับผม เป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ต่อกับตัวเนี้ยให้มันสามารถเล่นกับเครื่อง พี ห้า ได้ แต่ก่อนนี้ผมดูแล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งมันเป็นสีแดงครับผม ก็มันเป็นของที่ต้องสั่งมาจากจีนครับผม ผมก็เลยดูแล้วมัน มันยังไม่กล้าที่จะเอามาใช้ครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีขายมาหลังจากนั้นมันจะมีขายมาแล้วก็เป็นตัวตัวที่อัปเดตเวอร์ชันมาแล้ว แล้วก็มันมีตัวแทนของไทยนำเข้ามา แล้วก็มีใบรับประกันหนึ่งปีด้วยครับ มีการประกันสินค้าหนึ่งปี ผมก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อตัวนี้มาครับผม ราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พัน ครับผม ก็ลองไปเช็คในร้านแอปช้อปปิ้งดูครับว่าราคาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันได้ครับ ก็ถือโอกาสเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองแกะดูตัวนี้แล้วก็ test ไปด้วยกันครับผมว่ามันจะโอเคไหม ก็ต้องปลุกผีกันอีกรอบครับผม เพราะว่าชุดนี้ผมก็หมดไปเยอะเหมือนกันครับผม ผมก็ต้องไปซื้อเบาะแล้วก็ทำ cockpit cockpit นี่ก็ผมก็ออกแบบเองครับผม แล้วก็ซื้อเบาะมาลองมาติดตั้ง ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูตัวนี้กันครับผมว่ามันมีอะไรบ้างและข้างในเป็นยังไง โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับผม ก็กล่องก็ บอกบอกมาคร่าวๆว่ามันก็จะมีตัวตัวสินค้าแล้วก็ตัว ยู เอส บี ครับผมเป็น Type C ครับ หน้าตาค่อนข้างสวยครับผมสีน้ำเงิน อันนี้ก็เดี๋ยวเราดูด้านในครับ อันนี้ก็มี ซีลกันแกะด้วยนะครับผม ในกล่องก็มีแค่นี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้ฮะ ก็อันนี้เป็น ยางหนืดๆครับประมาณไว้วางกันลื่นนะ ด้านหน้าก็รูปทรงเป็นออกแนวสามเหลี่ยม แล้วก็มีปุ่มกด ทิศทางครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าจอครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้าจอมันต้องเป็นแบบไหน ส่วนด้านในกล่องก็จะมี สายครับ ยู เอส บี ซึ่งส่วนตัวเนี้ย มันก็จะมีหัวด้านหัวนี่ก็จะเป็น Type C ครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Type Type A ครับ ก็ การต่อเดี๋ยวเราไปดูอีกทีครับผม และด้านในก็จะมี สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ของยี่ห้อครับผม แล้วก็ มีใบขอบคุณ และด้านในจะมี คิว อาร์ code คิว อาร์ code ซึ่งเราไว้โหลดแอปผม ไว้เข้ามือถือแล้วก็เป็นการเชื่อมต่ออัปเดตอะไรพวกนี้ฮะ อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ในนี้ อันนี้ก็คือ คร่าวๆครับอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะไปต่อเล่นกันดูครับผมว่า วิธีการต่อมันอะไรยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมเลือกจะต่อด้านล่างก่อนครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องต่อครับ ยู เอส บี ก็เป็นตัวเอาของ ยู เอส บี ของ ตัวเจ้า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 เนี่ย เจ้า G ยี่สิบเจ็ด มาครับ เป็น ยู เอส บี แล้วก็ เสียบต่อเข้านี่ครับ แล้วก็มาเสียบเข้านี่ครับผม ช่องที่หนึ่งครับ ส่วนช่องที่สองก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมอีกอันหนึ่งครับผม ไว้ไว้ต่อเพิ่มได้อย่างเช่นต่อเบรกมืออะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ช่องแรกครับผม ก็เราจะเอา ช่อง แรกเสียบกับตัวจอยพวงมาลัยครับ ก็เราเอาสาย ยู เอส บี ครับ เสียบเข้านี่ก่อนนะครับ ยังไม่เสียบ Type C นะ ใช้ C ไว้ตอนหลังอะ ก็เสียบเสร็จแล้ว นี่ก็คือสาย สายของมันที่จะต่อเข้าเครื่อง พี ห้า ครับ เอาเสียบตรงนี้แล้วต่อเข้า ยู เอส บี ด้านหลังของเครื่อง พี ห้า ผมไม่รู้ว่าต่อด้านหน้าได้หรือเปล่านะ แต่ผมเลือกที่จะต่อด้านหลัง ต่อด้านหลังเครื่อง พี ห้า ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อเข้า ตรงนี้ครับผม ก็ อันนี้เราต่อ เข้าตัวเครื่องครับ เป็น Type C แล้วก็สายไปเข้าหา พี ห้า ด้านหลังครับผม ผมเลือกด้านหลังครับ ไม่ ด้านหน้านี่ผมไม่ ไม่เสียบครับ เอาไว้เผื่อชาร์จจอย จะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก แล้วก็ ส่วนตัวนี้ มาต่อกับเครื่องตัวนี้ครับผม ตัว Logitech จี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ของมันครับ ก็เสียบไล่สายไปเสียบเข้าตัวนี้ครับ แล้วเราก็เปิด on ไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ มาเปิดเครื่อง พี ห้า ครับผม เปิดเครื่อง พี ห้า แล้ว กดลองกดนะ แล้วก็ พวงมาลัยก็จะเริ่มทำงานครับผม เป็นการเซตวงรอบมัน ก็เมื่อเราเปิดเครื่อง พี ห้า แล้วอยู่หน้าจอนี้ครับผม แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นว่ารถมัน พวงมาลัยมันหมุนซ้ายขวาเพื่อเซตรอบมันครับ ก็เดี๋ยว ก็ มาตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเห็นสถานะครับผม สถานะนี้ก็ มันกำลังวิ่งอยู่ครับ เหมือนว่ามันกำลังทำงาน ข้างในก็มีกดปุ่มสตาร์ท มันจะมีบอกว่า ต่อกับ พี ห้า กับ พี สี่ เลื่อนไปเรื่อยๆ กดไปรอบนึงก็จะมีบอกว่าให้เลือกคอนโซล เราจะเอาแบบไหน อย่างนี้ก็จะมี พี ห้า พี สี่ พี สาม แล้วก็พวก Xbox แล้วก็สวิตช์ครับผม แต่เราจะใช้กับ พี ห้า ครับผม แล้วก็กดเลือก อันนี้ก็จะมี Force Feedback ซึ่งคืออะไรนี้ผมยังไม่ได้รู้ ยังไม่ได้ดูข้อมูลครับ แล้วก็ Steering Range อันนี้ก็คืออะไรก็ยังไม่แน่ใจครับ แล้วก็ Dead Zone แล้วก็ภาษา ภาษาก็จะมีแค่สองภาษาครับ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ครับผม เป็นเลข แม็ก ครับผม แล้วก็เฟิร์มแวร์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่มันพร้อมใช้งานแล้วครับผม ก็เมื่อเราต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถจะกดบังคับได้ครับ โดยกดตรงนี้เลยครับ ซ้ายขวาปุ่มก็สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นจำไม่ได้ครับว่าปุ่มนี้มันอะไร มันก็น่าจะเป็นแบบปุ่มสามขีด ปุ่มอะไรพวกเนี้ย ปุ่มสตาร์ทอะไรประมาณนี้ครับ ผมจำไม่ได้ครับ แต่ก็นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับ ลองกับตัวนี้เป็น จี ที อันนี้ จี ที ตอนสมัยผมเล่น พี ซี ครับผม โอเค แล้วก็กดเข้าเกมแล้วตอนนี้เราก็สามารถกดที่ตัวจอยได้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูครับผมสักสนามสองสนามครับ ก็ ผลสรุปครับผม หลังจากที่ลองใช้ตัวนี้แล้วครับ ก็ก็โอเคนะครับผม ดีกว่าจะไปซื้อตัวจอยบังคับใหม่ ก็ถือว่า แก้ปัญหาไปได้ครับผม โดยที่ ปัญหานี้อาจจะต้องใช้เงินครับ เพราะว่า แต่ดูตรงที่ว่าเราแก้ปัญหาโดยใช้เงินมากหรือเงินน้อย อันนี้ก็คือผมก็ใช้ในการแก้ปัญหาโดยการไม่ซื้อตัวนี้ใหม่ครับผม ก็ใช้รุ่นเก่า แล้วก็ไปซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เอาครับผม ก็ไอตัวนั้นก็อย่างที่บอกครับ ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน ก็ลองไปเช็คดูราคาอีกทีครับว่ามันอาจจะ มีการ ราคาขยับเขยื้อนหรือเปล่า ก็ อันนี้ตัวเก่าครับตัว จี ยี่สิบเจ็ด ซึ่งตัว จี ยี่สิบเก้า อ่ะมันก็ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องมีตัวนั้นครับ มันก็ยังเล่นได้อยู่กับเครื่อง พี สี่ กับ พี ห้า ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเป็นสิบปีครับ ก็ปลุกชีวิตมันมาอีกรอบครับผม เพราะผมก็ ไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อใหม่ แล้วก็ คิดว่าจะขายก็คง ไม่ขายครับผม เพราะว่าขายแล้วมันราคามันก็ ไม่คุ้มครับ ก็เลยเก็บไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็เล่นไป จนกว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่รองรับ อาจจะถ้ามีเครื่อง พี หก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้เครื่องตัวนี้มันจะรองรับ พี หก หรือเปล่า ก็บอกไม่ได้ครับ มันอาจจะ มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้สามารถเล่นได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูอนาคตอีกทีครับ แต่ปัจจุบันนี้เราก็แก้ปัญหาตัวนี้ไปได้แล้ว เราก็อาจจะต้อง เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็ คลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นคลิปที่เรามาแก้ปัญหา จากที่มันไม่สามารถเล่นได้กับเครื่อง พี เอส สี่ พี เอส ห้า เราก็ทำให้มันสามารถเล่นได้ เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่ไม่มีโอกาสได้เล่นครับผม ก็ไม่รู้ตั้งทิ้งไว้นาน ดีนะที่มันไม่ไม่เสียหายอะไร เพราะว่า มันไม่โดนไฟมาประมาณเป็นสิบปีเลยนะ ผมตั้งทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย อ่าฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม โดยใช้เงินส่วนหนึ่ง น่าจะเป็นส่วนที่เทียบกับกันแล้วฮะ น่าจะ ใช้เงินน้อยกว่า กว่าที่จะไปซื้อใหม่ เราก็ยังเล่นได้เล่นเหมือนเดิม อารมณ์ก็ ก็เหมือนกันครับผม การ การขับการอะไรเนี่ย มันก็คล้ายๆกันครับ มันอยู่ที่ว่าความหน่วง ความ ความ ไอ้ เรียกว่าความเที่ยงตรงอ่ะ อาจจะมี สู้ราคาแพงไม่ได้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เป็นรุ่นที่ ใช้งานได้ดีอยู่ โอเคฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราจะมาแก้กันต่อครับผม ส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ